กราบสวัสดีนะครับ FC ลุงพล FC Phukabert Channel FC ลุงภูนะครับ วันนี้นะครับก็มีเรื่องมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้านะครับก็โพสต์ไป หนึ่งคลิปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ไปฟังกันเกี่ยวกับเรื่องของ การฟ้องร้องกันนะครับ ทีนี้เนี่ย สำหรับคลิปนี้นะครับที่จะมาคุยก็คือในกรณีที่ มีกระแสแบนลุงพลนะครับที่ผ่านมาเนาะในทวิตเตอร์เองก็ตามนะครับ ที่ว่ามีเทรนขึ้นมาเนี่ยเป็นแบนลุงพล ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับคือในความคิดของลุงภูนะ มีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นกระแสของทาง YouTube นะครับหรือ Facebook เนี่ย ส่วนหนึ่งนะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับก็คือเท่าที่ลุงภูได้เข้าไปดูเนี่ยก็คือ ให้กำลังใจลุงพลซะค่อนข้างเยอะนะครับจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น FC ลุงพลค่อนข้างเยอะนะถ้าเกิดว่า ของทาง YouTube กับทาง Facebook นะจะไม่ค่อยมีแบบว่ากล่าวหาทางลุงพลหรือแบนลุงพลอะไรสักเท่าไหร่นะครับในเฟซก็อาจจะมีบ้างนะครับประปรายเนาะแต่ทีนี้เนี่ยของทาง Twitter นะครับก็อาจจะค่อนข้างเยอะผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่า กลุ่มเป้าหมายหรือ แฟนคลับลุงพลเนี่ยส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ดู Facebook แล้วก็ดู YouTube เป็นหลักนะครับฉะนั้นกลุ่ม เป้าหมายหรือกลุ่มแฟนคลับของลุงพลเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มทางนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปดู Twitter ก็จะเป็นข่าวสารอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ฉะนั้นเนี่ยคนที่ดู Twitter ก็จะเป็นกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งนะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ครับที่เขาอาจจะรู้สึกไม่ชอบหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็สุดแล้วแต่นะแต่เท่าที่ดูในเฟซกับใน YouTube เนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับว่าเป็นกระแสแบนลุงพลอะไรสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในกรณีที่ จากที่ดูคอมเมนต์ต่างๆที่เป็นคลิปของลุงพลนะครับจากหลายๆช่อง YouTube เนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นนะครับว่ามีกระแสที่โจมตีหรือว่ากล่าวร้ายลุงพลอะไรนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าคงเป็นเรื่องปกตินะครับที่มีคนรักคนชอบนะแล้วก็คนเกลียดก็เป็นเรื่องปกติครับทีนี้เนี่ยพอมีกระแสแบนลุงพลเนี่ย ก็ทำให้มีกระแสในเรื่องของการที่ ออกมาพูดว่าชาวบ้านกกอกเนี่ยเขาก็เริ่มทะเลาะกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลุงพลนะครับทำให้ในหมู่บ้านหรือชาวบ้านกกอกเนี่ยอยู่กันอย่างไม่มีความสุขซึ่งถ้า ได้ดูติดตามข่าวนะครับผมก็จะเห็นว่า มีข่าวอยู่ของช่องอัมรินทร์นะครับก็ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านจริงๆนะครับชาวบ้านก็ไม่ได้พูดถึงนะว่า ทำให้เขาเรียกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของกรณีลุงพลเนี่ยทำให้ชาวบ้านทะเลาะกันนะครับมีแต่ว่าจะทำให้ หมู่บ้านเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเพราะว่าค้าขายก็ดีขึ้นนะครับสังเกตดูจากหน้าบ้านลุงพลเนี่ยจะมีร้านที่มาลงขายของเนี่ยอยู่ประมาณ50ร้านนะครับแล้วก็ มีคนมาเยี่ยมเยียนลุงพลเนี่ยตลอดเวลานะครับทุกวันถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นวันหยุดอย่างเมื่อวานนี้นะครับ ถึงลุงพลจะไม่อยู่บ้านนะครับแต่ว่า คนก็มาเยี่ยมเยียนตลอดเวลาแล้วขายของก็ขายได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็หลายๆแม่ค้าหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่ามีรายได้บางวันเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นนะมีบางคนได้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่ากระแสว่าชาวบ้านทะเลาะกันเนี่ยคงไม่ คิดว่าคงไม่จริงนะครับ ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองไปฟัง ทัศนะของชาวบ้านดูแล้วกันนะครับแล้วก็ฟังลุงพลด้วยนะครับพูดถึงในกรณีของการแบนลุงพลด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปฟังดูนะครับ
ก็จะว่าดีก็ดีอยู่สำหรับอันชาวบ้านกกอกนะ มันค้าขายมันใกล้ แต่ก่อนมันลงไปไกลค่ารถก็หมดแล้ว
คือเดิมทีนี่คือต้องทำไงกับไม่ได้ทำอาชีพนี้
ไม่ได้ทำอาชีพนี้ต้องไปรับจ้างที่อื่นวันละ250วันละ200ก็ต้องไป ป้าก็บอกว่ามันเป็นปกติแล้วเพราะว่าลุงพลเราเป็นคนดีก็ขอบอกว่าขอร้องอย่าเพิ่งด่าลุงพลอย่าเพิ่งแบนลุงพลเพราะว่าแกเป็นคนดี สมควรแล้วล่ะที่เราจะได้รับ ความชื่นชมสิ่งที่ดีๆเข้ามา อะไรก็มีคนซื้อให้นะ มันก็สมควรแล้วถ้าด่าก็ขอให้ว่าพิสูจน์ได้ก่อนว่าเขาเป็นอย่างนั้น
สำหรับกรณีที่ ลุงถูกแบน ที่เขาขึ้นแฮชแท็กแบนลุงพลก็สำหรับลุงพลเองลุงพลไม่ได้คิดอะไรครับแล้วแต่ใครจะคิดอะไรเพราะว่าการแบน ลุงพลเนี่ยในความรู้สึกลุงพลก็ไม่อยากจะ ไป คิดอะไรเยอะครับเพราะว่าลุงพลก็อยู่เป็นคนอยู่ง่ายๆครับเราไม่อยากจะ ไปสนใจกับเรื่องที่ตามเฟซตามไลน์ลุงพลไม่ค่อยได้เล่นครับ
โอเคก็ฟังแล้วนะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับชาวบ้านเขามีความคิดเห็นแบบนี้นะครับแล้วก็ลุงพลก็มีความคิดเห็นแบบนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยฟังแล้วนะครับก็ อย่างที่บอกครับว่าบางครั้งดูสื่อดูอะไรมากๆก็ต้องมาพิจารณาหลายๆด้านนะครับแล้วก็ ดูหลายๆมิติแล้วกันนะครับว่าข้อความไหนเป็นจริงไม่เป็นจริงอะไรต่างๆนะครับโอเคทีนี้เนี่ยยังไงวันนี้นะครับมีคอนเสิร์ตนะครับของหญิงลีกับลุงพลนะครับในวันที่13กันยานี้นะครับยังไงก็ ใครที่อยู่ใกล้นะครับก็ลองไปติดตามดูแล้วกันนะครับมีคอนเสิร์ตของลุงพลนะส่วนลุงภูเนี่ยคงไม่ได้ไปถ่ายหรือว่ามีคลิปวิดีโออะไรของคอนเสิร์ตนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปถ่ายเองนะครับก็ยังไงเนี่ยก็ไปดูช่องอาจจะไปดูช่องอื่นๆก็ได้นะครับแต่ยังไงเนี่ยก็แวะกลับมา ดูในช่องของ Phukabert Channel เหมือนเดิมด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ Phukabert Channel ก็ต้องขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับแล้วก็มีความสุขกันทั่วหน้าแล้วกันนะครับยังไงเนี่ยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ Phukabert Channel ตลอดไปด้วยนะครับยังไงวันนี้ลุงภูขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ